ริ่มต้นวันนี้เนี่ยพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ฮะขโมยขโจรยุคนี้ ต้องยอมรับว่าขโมยทุกอย่างฮะ
ค่ะ
รถจักรยานยนต์เขาจอดเอาไว้
ครับ
อืม
คือคนเนี้ยเขาเป็นหนุ่มโรงงานฮะ
ค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะไปทำงานทุกวันขับไปถึงที่ทำงานก็ไปจอดไว้แถวนั้นครับ
ค่ะ
ที่หน้าร้านอาหารตามสั่งปรากฏว่าเข้ากะไปกะกลางคืนเช้ามารู้ตัวอีกทีฮะรถจักรยานยนต์ล้อไม่มีทั้งสองล้อเลยครับ
ครับ
นี่ครับนายจักรินทร์ศรีลังเป็นหนุ่มโรงงานพาผู้สื่อข่าวไปดูในพื้นที่นะครับในจุดที่เขาจอดรถเอาไว้ปรากฏว่ารถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda รุ่นเวฟไอสีแดงไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้อหน้าและล้อหลังเนี่ยหายไปฮะ
ค่ะ
เหลือแต่ตัวรถอย่างที่เราเห็นเนี่ยครับจอดอยู่ที่หน้าร้านขายอาหารตามสั่งแห่งหนึ่งอยู่ในซอยวิลาไลหมู่ที่ 11 ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ โดยนายจักรินเนี่ยเขาเล่าบอกว่าเขาเนี่ยทำงานกะดึกนะครับ
ค่ะ
ทำงานกะกลางคืนครับประมาณสัก6 โมงเย็นก็จะขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านขายอาหารตรงนี้ครับแล้วก็ไปทานข้าวก่อนที่จะกลับเข้าไปทำงานก็ทำงานกะดึกตลอดทั้งคืนจนกระทั่งรุ่งเช้าตี 5ครับ
อืม
ปรากฏว่าพอเช้าตรู่ตี 5มีคนมาบอกว่า นี่ รถจักรยานยนต์น่ะไม่อยู่แล้วนะ
ค่ะ
2 ล้อไปหมดแล้วนะรถจักรยานยนต์น่ะเหลือแต่รถล้อไม่อยู่ฮะแล้วล้อที่หายไปเนี่ยเขาบอกว่าเป็นล้อแม็กสีดำราคารวมกัน2วง2ล้อเนี่ยประมาณสัก
หาย
5,000 บาทนะครับ
ค่ะ
จอดรถไว้ประมาณ6 โมงแล้วก็ออกไปกินข้าวข้างนอกแล้วกลับมาที่4 ทุ่ม 10 กว่าทีแล้วเข้าไปที่ทำงานปกติทำงานปกติแล้วก็มีคนเข้ามาประมาณตี 5 กว่าประมาณเกือบตี 5:30เขาก็บอกว่ารถคันสีแดงอ่ะคันใหม่ๆไม่มีป้ายทะเบียนอ่ะโดนถอดล้อของใครก็เลยออกมาดูนะประมาณตี 5 กว่า แล้วก็โทรไปแจ้งเหตุแล้ว
เรามาเข้ากะตอนกลางคืนใช่ไหมครับ
ใช่เข้า6 โมงเย็นครับ เริ่ม6 โมงเช้า
แล้วตรงนี้เรามาจอดประจำไหม
จอดอาทิตย์กว่าแล้วพี่
มาจอดทุกวันใช่ไหมครับเพราะว่าทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
จอดอาทิตย์แล้วใช่ครับ
เหมือนว่าจะเป็นรถใหม่ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ที่ยังไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนเขาเป็นรถใหม่แล้วก็เขาทำงานเนี่ยเข้ากะ6 โมงเย็นเลิกงานก็6 โมงเช้า
อืม
จะเลิกงานอยู่แล้ว
ค่ะ
ตี 5กว่าๆมีคนมาบอกว่าล้อรถจักรยานยนต์ไม่อยู่แล้วนะครับส่วนนี้คือคุณมาลัยมินชูจิตอายุ70 ปีครับเป็นเจ้าของร้านอาหารนะครับคุณป้ามาลัยเนี่ยบอกว่าช่วงเวลาสักตี 5เนี่ยเธอก็ออกมาจากห้องพักครับมาขนของลงจากรถหลังจากที่ไปซื้อของกลับมาจากตลาดแล้วก็สังเกตเห็นว่ารถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่หน้าร้านเนี่ย
ค่ะ
เหลือแต่รถล้อไม่อยู่ทั้งล้อหน้าล้อหลังถูกถอดหายไป แล้วคุณป้าบอกว่ากล้องวงจรปิดที่หน้าร้านเนี่ยเสียไม่สามารถติดตามดูภาพได้นะครับ
อืม
เบื้องต้นหลังจากที่ไปแจ้งความเอาไว้ที่สถานีตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.บางพลีก็คาดการณ์ว่าคนร้ายน่าจะขโมยไปขายแหละฮะหรือไม่ก็ขโมยไปแต่งรถตนเองหลังจากนี้ก็จะเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดจุดอื่นๆในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อติดตามหาเบาะแสคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
อืม เนี่ยเพื่อนๆอาจจะรู้สึกโอ้คุณจักริน
อืม
คุณเก่งมากเลยนะเนี่ยเอามอไซค์แบบไม่มีล้อขี่มาได้ถึงโรงงาน
อืม
ไม่ใช่
ไม่ใช่โดนขโมยนะคะ
โอ้มันหายไปได้ยังไงเงี้ย
อืมอ่ะ